สาวลาวกลายเป็นสินค้า นำเงินหยวนเข้าประเทศแล้วนะทุกคน ตกเป็นเหยื่อคนจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้หยิบยกประเด็นขึ้นนี้ขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณหกโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็นึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องสาวลาวกลายเป็นสินค้าดึงดูดนักท่องเที่ยวจีน หรือว่านำเงินหยวนเข้าประเทศนะครับ ทุกวันนี้กลายเป็นแบบนั้นแล้วนะ เนื่องจากว่าเป็นที่ต้องการสำหรับคนจีนช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวลาวเพิ่มมากขึ้นผิดหูผิดตา แล้วก็บรรดา สาวลาวอายุต่ำกว่าสิบห้าต่ำกว่าสิบหก อ่าก็จะตกเป็นเหยื่อทุกวันนี้โจ่งแจ้งเลยนะครับไม่ได้เกรงกลัวกฎหมาย อ่าเดี๋ยวลองไปดูสาวลาวนะครับอ่า อ่าสอนพูดภาษาจีนอายุประมาณเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคน
大家好，我叫小桃花。大家好，我叫小乐。大家好，我叫夏天。大家好，我叫小苹果。大家好，我叫小亮。大家好，我叫小新娘。大家好，我叫小小鸟。大家好，我叫美花。大家好，我叫美阳。大家好，我叫小花。
นี่แหละครับทุกคนนี่คือสาวลาว ตามสายตานี่ไม่น่าจะเกินสิบห้า ล้วนแล้วแต่สิบสี่ สิบห้าเต็มที่ในประเทศลาวก็ น่าจะประมาณจบมสาม โดยประมาณนะ อ่าตามสายตานี่คือตอนนี้คือเห็นแล้วก็รู้สึกว่า กฎหมายในลาวเนี่ย เหมือนทำอะไรกับคนกลุ่มนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วบางครอบครัวในสปป.ลาวนี่แย่มากนะพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยบางทีก็แย่นะ บางทีก็เต็มใจนะเต็มใจให้ลูกตัวเองเพราะว่ารับเงินเขามาไง อ่ารับเงินเท่าแก่จีนอย่างเงี้ย รับเงินเขามาพ่อแม่ก็ต้องให้ลูกไป อ่าแล้วแต่เขาจะเอาไปทำไปทำอะไรก็ทำ อ่าเพราะว่าเพื่อ พ่อแม่จะได้มีเงินอ่าบางทีก็ไม่รู้หรอกว่าลูกเนี่ยจะต้องไปโดนแบบไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับ แล้วสังคมลาวเนี่ย มันไม่แปลกนะครับ ต้องอันอันนี้นี่คือต้องยอมรับนะว่า อันดับหนึ่งในอาเซียนที่ติดเอดส์หรือว่า เอช ไอ วี เนี่ยไม่แปลกครับ คือสังคมมันเป็นแบบนี้ เด็กกลุ่มนี้ยังไม่ถึง สิบแปด กันสักคนเลย แต่ในสปป.ลาวไม่หยิบยกขึ้นมาพูดในที่ประชุมสภา ไม่เอาขึ้นหยิบยกขึ้นมาว่าปัญหาสังคมตอนเนี้ย อ่าว่อนเน็ต เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก หนุ่มจีนเข้าไป อ่า ล่วงละเมิดสาวลาว ซื้อสาวลาว ซื้อจากพ่อจากแม่ นั่นนี่ ทำไมกฎหมายในลาวเจ้าหน้าที่ลาวไม่สั่งการ ทำไมไม่หยิบยกประเด็นขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อแก้ปัญหาสังคม เอ่อ หรือว่าเพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อเอดส์ในลาวลงมาอีกนิดนะครับ แต่ถ้าเป็นคน อ่า ลาวพูดภาษาไทยเนี่ย กลายเป็นวาระแห่งชาตินะ หยิบยกขึ้นมาพูดกันว่าไม่ ไม่เหมาะสมกระทรวงวัฒนธรรมต้องเข้าไปตรวจสอบนั่นนี่ แล้วเด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ สิบสี่ สิบห้า พูดภาษาจีนไม่เป็นก็ต้องหัด เพราะเงินไง อ่า เพราะเงิน แล้วคนจีนที่ถ่ายคลิปเนี่ยไม่รู้จะเอาไปเป็นหน้าปกไปเป็น พี อาร์ เว็บโป้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เด็กก็ต้องแต่งหน้าแต่งตาให้มันดูเหมือน พี อาร์ อันนี้คือสังคมเราทำให้ผู้หญิงในลาวเนี่ยถูกเหมารวมไปหมดเลย ว่าเป็นผู้หญิงที่มักง่าย ชอบขายบริการ ชอบสบาย เป็นผู้หญิงที่ไม่มีการศึกษา อ่า ชอบทำงานสบายก็คือขายบริการ ไม่อยากทำงานหนัก อันนี้มันบ่งบอกถึงประเทศที่ยังไม่พัฒนานะครับ เอ่อ ถ้าอายุ สิบแปด ขึ้น โอเค มันก็โอเค ก็พอรับได้ อันนี้อย่างเด็กเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับ วิธีป้องกันสำหรับในสปป.ลาวนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ากองหลอนเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปกองหลอนให้นะทุกคน เอฟ ซี ถามมาว่ากองหลอนหน้าตาเป็นยังไง นี่คือหน้าตากองหลอนในลาว ส่วนมากจะแต่งตัวใส่ชุดทหารบ้างไม่ใส่บ้างแล้วแต่ชุดที่เขาบริจาคให้ ชุดทหารเขาทิ้งให้ใส่ก็คือใส่หมด แต่ที่แน่ๆคือพกอาวุธนะครับ อันนี้นี่คือในสปป.ลาว กองหลอนกลุ่มนี้นี่คือไม่กล้ากำจัดนักท่องเที่ยวจีนสักคน ทั้งๆที่เห็นว่าในหมู่บ้านนี่นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเนี่ย เข้ามาทำอะไรครับ หลอกล่อเอาผู้หญิงลาว จ่ายเงินกับพ่อแม่บ้าง จ่ายกับตัวน้องๆบ้าง เห็นเห็นกันอยู่ ทำอะไรไม่ได้ ไม่กล้าทำ หรือรับเงินคนจีนหรือเปล่ากองหลอนก็ไม่รู้ แต่ถ้านักท่องเที่ยวไทยเข้าไปในหมู่บ้านในยามวิกาลนะครับ หลังสามทุ่ม ในต่างจังหวัดของเราหลังสามทุ่มนี่คือยามวิกาลนะ หรือถ้าคนไทยไปเดินจ้องจ้องมองมองช่วงกลางวันก็แล้วแต่กลางวันแสกๆนี่แหละนะครับ คุณคิดว่าจะรอดมือกองหลอนไหมครับ ไม่รอดนะ เดินเข้าไปถามเลย เจ้ามาจากไส เจ้ามาหาไผ มาจักมื้อ ขอเบิ่งบัตรแหน่ ขอตรวจบัตรแหน่ ปั๊บโลดเด้นั่น อันนี้ไม่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนไทย ถ้าเป็นคนจีนคนเวียดไม่กล้าแตะต้องเขา ไม่กล้าพูดเลย มันเหมือนเลือกปฏิบัติ หรือไม่กล้าแตะเขา หรือกลัวเงินเขาฟาดหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้นี่คือในสังคมลาว เด็กในสปปลาวนี่ตกเป็นเหยื่อมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นับจากนี้ไปนะครับ ผมว่าก็จะมีคนติดเอดส์ เอช ไอ วี ทั่วประเทศลาวแล้วมั้ง ถ้าปล่อยให้ปะปล่อยปละละเลยแบบนี้ เละเทะหมดเลยนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมก็ไม่เห็นว่าอะไร อ่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่พูดเรื่องนี้เลย ทั้งๆที่ว่าทาง TikTok ทาง Facebook นะครับ ประชาชนแชร์กันว่อนอยู่ ก็ไม่เห็นหยิบยกเปิดสื่อทีวีลาวนะครับ นี่ข่าวที่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ย เปิดสื่อทีวีลาวเคยเคยเปิดเจอไหม ไม่ไม่เจอนะเนี่ย ไม่ได้นำเสนอเรื่องพวกนี้เลย เออ นำเสนอแต่เรื่องกองทัพลาว อ่า การต่อสู้ผู้นำก่อนที่จะมีอำนาจอยู่ทุกวันนี้ อ่า ผู้นำได้สร้างนู่นสร้างนี่ ได้โจมตีนั่น ได้ต่อสู้จักรพรรดิอเมริกา ได้ต่อสู้กับศักดินาสยาม ได้ต่อสู้กับพวกล่าเมืองขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้ คืออันนี้นำแต่ประวัติอย่างเงี้ยมานำเสนอในทีวี แต่ปัญหาสังคมที่อยู่ต่อหน้าไม่กล้านำเสนอ อันนี้คือสื่อในในสื่อในประเทศลาวนะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบเนี้ย โอ้แย่มากนะครับทุกคน ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่าน ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ